You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the
สวัสดีครับ ผมนายขุมเมียนแต่บางเลขที่หกครับ เอ่อ ภาพนี้มีชื่อว่า Heart of Stone หรือหัวใจดังหินผา แรงบันดาลใจของภาพนี้นะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนมีหัวใจที่เข้มแข็ง เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ผ่านฝ่าอุปสรรคต่างๆ อย่างในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของโควิด ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากๆที่ทั่วโลกได้รับ ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้มแข็งและฝ่าฟันกับอุปสรรคนั้นไปได้ หรือในปัญหาต่างๆนะครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ
งานนี้นะครับมีชื่อว่าทั้งดีและร้ายครับ ในชีวิตของคนเรานะครับจะมีเรื่องทั้งทั้งเรื่องดีครับและเรื่องร้ายผสมปนเปกันไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามองความร้ายเป็นสิ่งที่สวยงามครับ เราก็สามารถก้าวข้ามและผ่านมันไปได้ครับอย่างโดยง่ายเหตุผลที่วาดภาพนี้คือ มันเป็นเหมือนเรื่องปกติครับ ที่เราจะเจอเรื่องดีและเรื่องร้ายในชีวิตครับ
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ ผมนายศิระโสภาแฟง ชั้นม หกทับเก้าเลขที่เก้านะครับ วันนี้จะมานำนำเสนอภาพศิลปะเรื่อง What Dice นะครับ What Dice เนี่ยเป็นศิลปะที่เอ่อเกี่ยวกับลูกเต๋าครับ ก็เหมือนการใช้ชีวิตแหละครับ การใช้ชีวิตเราก็เหมือนกับลูกเต๋าแหละครับ เราไม่รู้หรอกครับ เวลาเราทอยอะมันจะได้อะไรออกบ้าง ก็เปลี่ยนเหมือนเปรียบเสมือนกับตัวเลข บางทีก็มีความรัก ความเศร้า มีสุข มีทุกข์ มีว่างเปล่า มีหินผา มีแข็ง มีตอนที่เราโล่ง เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะออกอะไรบ้าง ส่วนแรงบันดาลใจจากภาพนี้นะครับ ผมได้มาจาก การนั่งเล่นเกมเศรษฐีอยู่เมื่อสมัยเด็กนะครับ ตอนนั้นนั่งเล่นอยู่แล้วก็ล้มละลายเพราะพ่อกินนะครับ เจ็บใจมากเลย ใช่เหรอวะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชาสัญชันเจริญเลขที่ สามสิบมหกทับเก้าค่ะ ชื่อผลงานชื่อว่า Imagine of Bubble แรงบันดาลใจในการวาดคือฟองสบู่ที่สะท้อนภาพต่างๆ สิ่งรอบตัวเราค่ะเอ่อแล้วก็เลยวาดเป็นฟองสบู่ที่สะท้อนลายเส้นของเราเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปณิตา น้อยพานิชนะคะมหกทับเก้าเลขที่ สามสิบเอ็ด วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องรูปที่เราวาดนะคะ ชื่อรูปว่า Tiger Inside ค่ะ ซึ่งมีเสือแล้วก็มีแมวนะคะ ที่เลือกสองสัตว์ชนิดนี้มานะคะ เพราะว่า เสือกับแมวคล้ายๆกันเลย ความน่ารักเหมือนกัน แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ เขาน่ารักเหมือนกันเลย แต่ว่าที่ไม่เหมือนกันนะก็คือเสือนะคะ เขาจะแบบเลี้ยงไม่ได้ เขาจะมองแบบมองเป็นสัตว์อันตราย แล้วก็คนแบบจะไม่ค่อยชอบนะ เพราะมันเป็นสัตว์ดุร้าย แต่ว่าแมวจะเป็นสัตว์ที่น่าเอ็นดู แล้วก็เลี้ยงได้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็เอ็นดูแบบว่าก็ชอบเขามาก แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนแบบแทบจะไม่นึกถึงเลยก็คือเสือและแมวต้องการความรักเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะสื่อว่าเสือเขาก็ต้องการความรักเหมือนแมวนะคะ สิ่งที่เราอยากจะให้ก็คือตรงนี้ที่ทุกคนเห็นเพชรไหม เพชรเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่านะคะ แล้วก็แทนความรักกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้เพชรเป็นสื่อกลาง อยากให้เสือ ได้อย่างที่แมวได้บ้างนะคะ แล้วก็เลยได้วาดรูปนี้มาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุกัญญาเรือนใหม่เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ ชื่อผลงานคือ Iron Man ค่ะ ภาพออกแบบมาเป็น แบบ comic เป็นสี่เหลี่ยมแบบ comic แล้วก็สอดแทรกที่มาที่ไปของความเป็น Iron Man ค่ะทำไมถึงเลือกที่จะวาดภาพนี้ก็เพราะว่า Iron Man เป็นตัวละครโปรดใน Marvel Cinematic Universe ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภูมินทร์บาเลขหก วันนี้จะมา present ของภาพเรื่อง
ที่สะท้อนลายเส้นของเราเองค่ะทำไมถึงวาดก็เพราะว่า ทำไมถึงวาดวะ สวัสดีค่ะ นางสาวชาชันชายจงเจริญเลขที่สามสิบมห้อง มห้อง
มอง
ชื่อ ว่าอ่าชื่อ เสือเขาก็เลยกลายเป็นสัตว์ที่ดูได้รับความรักน้อยจากคน เพราะว่าเขาโดนเลี้ยงไม่เขาเลี้ยงไม่ได้นะคะ นะคะ ชื่อรูปว่า Tiger Inside ค่ะ Tiger Inside ก็จะมีแมวแล้วก็แมวแล้วก็
แมวแล้วก็
มีแมวแล้วก็มีเสือนะคะ
กูต้องพนมมือไหม
กูต้องพนมมือไหม
<laughs>